ฟังคุณอนุทินไปแล้ววันนี้หลายเรื่องนะครับ ทีนี้พอนักข่าวก็ต้องไปตามถามคุณภูมิธรรมต่อนะครับ
ครับ
หลังจากที่วันนี้มีการแถลงเรื่องมติของกคพในที่ประชุมของ DSI ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ภายหลังที่คุณภูมิธรรมแถลงข่าวในวันนี้จบนะครับ ก็จะมีนอกรอบนะฮะมีช่วงนอกรอบที่ผู้สื่อข่าวก็เดินตามไปถามว่า คือมีบางช่วงเนี่ยถามคุณภูมิธรรมเลยนะฮะบอกว่า เอ๊ะ มันเกี่ยวข้องอะไรเป็นผลมาจากดีลบ้านจันทร์ส่องหล้าหรือไม่ พอคุณภูมิธรรมได้ยินคำถามนี้ตอบยังไงลองฟังจังหวะนี้ฮะ
จันทร์หรือเปล่าคะผลถึงได้ออกมาแบบนี้
คุณไปคิดอะไรเป็นดีลทางคณะกรรมการนี่ไม่ได้รู้จักดีลกับใครทั้งนั้นอ่ะเรื่องนี้ไม่มีดีล
แต่ผลที่มันออกมาแบบนี้จะส่งผลกับการอภิปรายนายกไหมคะ
นี่ถ้าออกแบบไหนคุณก็มีมุมทั้งหมดไม่เป็นไรครับก็ไปพิจารณากันตามความเหมาะสม
แต่แบบนี้การอภิปรายนายกจะเรียบร้อยดีไหมคะ
นี่ฮะคุณภูมิธรรมก็ย้อนเลยบอกว่าคุณคิดอะไรไปก็เป็นดีลกันหมดเลยนะมันไม่ใช่นะครับนี่คือหลังจากจบการแถลงข่าวนะผู้สื่อข่าวก็ไปถามคุณภูมิธรรมนะฮะนะประธานกรรมการคดีพิเศษเนี่ยว่าเอ๊ะตกลงแล้วที่รับในส่วนความผิดฐานฟอกเงินเนี่ยเป็นเพราะดีลจากบ้านจันทร์ส่องหล้าก่อนหน้านี้ที่ไปเจอกันหรือไม่คุณภูมิธรรมบอกคุณก็ไปคิดอะไรเป็นดีลไปหมดนะฮะคณะกรรมการเนี่ยเขาไม่ไปรู้จักดีลอะไรกับใครทั้งนั้นหรอกมันไม่มีดีล เมื่อถามต่อว่าผลการพิจารณาที่ออกมาเป็นแบบนี้แล้วหลังจากนี้เมื่อถึงศึกซักฟอกหรือว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกเนี่ยมันจะมีผลอย่างไรหรือไม่ คุณภูมิธรรมก็บอกต่อว่าไม่ว่าผลออกแบบไหนมันก็มีมุมให้พูดทั้งหมดแหละนะมันไม่เป็นไรหรอกให้ไปพิจารณากันตามความเหมาะสมก็เลยถามย้ำว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจตกลงแล้วจะเรียบร้อยดีไหม อันนี้คุณภูมิธรรมก็ไม่ได้ตอบแล้วก็สีหน้าเรียบเฉยนะฮะอันนี้หลังจบการแถลงนะครับ
ครับ